สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องเกษตรสุขปลูกเลยนะคะ วันนี้ วันที่น็อตถ่ายวิดีโอนี้นะคะ เป็นวันที่ ห้า เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันค่ะว่าผักในสวนหน้าแล้งและร้อนอากาศ สี่สิบ องศาขนาดนี้นะคะ ผักในสวนที่น็อตปลูกไว้จะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน มาดูเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นฝักยาวนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ มีแค่สองหลุมนะคะทุกคน อันนี้นะต้นของเขานะคะ นี่ค่ะ หลุมนี้แล้วก็หลุมนี้นะคะ มาดูผลผลิตกันค่ะทุกคน เขาติดฝักแล้วนะคะ แล้วก็เก็บไปกินแล้วด้วยค่ะ ทุกคนดูค่ะ ถั่วฝักยาว ยาวอยู่นะคะทุกคนนี่ แล้วที่น็อตปลูกรอบนี้นะคะทุกคน รู้สึกว่าจะยังไม่เห็นเพลี้ยนะคะ แต่ว่ามดนะมีค่ะ แต่ว่าเพลี้ยน่ะยังไม่ลงนะคะ ปัญหาที่เจอในการปลูกถั่วฝักยาวนะคะ สำหรับน็อตเองนะคะทุกคนก็คือเพลี้ยค่ะ เพลี้ยตัวสีดำๆนะคะทุกคน ปลูกครั้งไหนนะคะ เพลี้ยก็จะมาลงของน็อตเนี่ย ผลผลิตที่เก็บได้นะคะ ก็จะไม่ได้เยอะค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ ปลูกแค่สองหลุมลองดูนะคะ แบบว่าเนี่ยค่ะ หยอดหยอดทิ้งไว้นะคะทุกคน หยอดในหลุมเลย มาดูค่ะ ถั่วฝักยาว อันนี้คือรอยที่เด็ดไปทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ เด็ดไปทาน มาดูค่ะทุกคน มันดกมากเลยค่ะ ดูค่ะ เก็บทานแล้ว เก็บสดๆจากต้นนะคะ อยากทานก็มาเด็ดเอา นี่ค่ะทุกคน แนะนำให้ปลูกเลยนะคะ หน้าร้อน เรารดน้ำให้เขาวันละสองรอบนะคะทุกคน ปลูกแล้วก็ทำ ใครมีไม้ไผ่นะคะ ก็เอาไม้ไผ่นะคะ ทำค้างให้เขาค่ะทุกคน ได้กินเฉยเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูค่ะ ไม่มีเพลี้ยเลยนะคะตอนนี้ นี่ค่ะน็อตกำลังลงไว้อีกนะคะทุกคน ถั่วฝักยาวนะคะทำแต่ใบเขาจะไม่ค่อยสวยเลยค่ะ เหมือนแมลงเขาเจาะค่ะทุกคน เพราะว่าหน้าร้อนแมลงเยอะมากเลยค่ะ ลงเป็นหลุมไปแบบนั้นนะคะ ก็ไม่ได้เยอะค่ะ ทำพอแบบเท่าที่ตัวเองทำไหวนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ บุ้งจีน ตัวนี้เป็นเป็นผักสลัดนะคะทุกคน ผักสลัด หว่านเขาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นต้นกล้านะคะ แล้วก็ถ้าเขาโตได้ประมาณ สองสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็เราก็ถอนต้นกล้าอย่างนี้ค่ะ ไปปลูกนะคะ อันนั้นเป็นผักบุ้งจีนค่ะ นั้นเป็นแตงนะคะทุกคน เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ค่ะ ถั่วฝักยาว อวบมากเลยค่ะทุกคน ปลอดสารนะคะ ไม่มียาฆ่าแมลงเลยนะคะทุกคน ปลูกทานเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแตงนะคะ แตงนี่มันติดลูกก่อนถั่วฝักยาวนะคะทุกคน มันเริ่มที่จะวายแล้วค่ะ เพราะว่าเก็บไปทานหลายรอบแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะคะ ปลูกแบบ ปลูกแบบกินเองค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะจะเด็ดมาชิมให้ดู ถูๆก่อน นี่ค่ะ ชิมให้ดูก่อน ปลอดสารพิษขนาดไหน ฟังเสียงนะคะทุกคน อืม หวานค่ะ ทุกคน ทยอยติดลูกขึ้นไปยอดข้างบนเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ คนดู ฉันก็ปลูกไม่กี่หลุมนะคะทุกคน มานี่ค่ะ มาดูตรงนี้ ดูค่ะ นี่ค่ะ คนใครมีพื้นที่นิดเดียวก็ปลูกได้นะคะ ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ หยอดเมล็ดเขาลงไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้เพาะ ไม่ต้องเพาะกล้าก็ได้ค่ะ หยอดในหลุมเลย แล้วก็เขาโตขึ้นมาสักหน่อย แต่ว่าลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกขี้วัวค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี้ไม่ได้เก็บไปไว้นะคะ อยากกินก็มาเด็ดเอา แบบไปกับลาบหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อืม กรอบ พริกกะเหรี่ยง ปลูกไม่ถึงเดือนนะคะ นี่เริ่มออก มีเม็ดแล้วค่ะ อันนี้พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยง ดูค่ะว่าดกขนาดไหน เก็บกินทั้งปีค่ะ ต้นนี้ ผักแพรวก็มีนะคะทุกคน ผักแพรว มีโหระพา โหระพากำลังปลูก อันนี้สะระแหน่นะคะ เอาออกจากกระบะมาแล้วนะคะ เพราะรากเขาเยอะมากค่ะ เอาออกจากกระบะหอมบั่วเลยนะคะ แล้วก็เอามาวางทิ้งไว้แล้วเอาดิน เอาดินใส่ค่ะ เขาก็จะแตกออกแบบนี้นะคะ ทุกคนร้อนมากอากาศจังหวัดเลยนะคะ ต้นมะเขือเทศต้นนี้อยู่ไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่ารากเขาอ่ะมันขึ้นข้างบนค่ะ เขาเจอแดดตอนกลางวันนะคะ ต้นเขาก็หัก แล้วเจอพายุวัน เอ่อ พายุที่ผ่านมานะคะ ทำให้ต้นเขาหัก เพราะว่าลูกเขาดกมากค่ะทุกคนเนี่ย นี่เป็นหอม ต้นหอมแบ่งนะคะ ที่ปลูกจากหัวนะคะทุกคน มีหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งกำลังจะแตกค่ะทุกคน โตช้ามากเลยค่ะ อันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะทุกคน หน่อไม้ฝรั่ง กวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้ก้านขาว หน้าร้อนนะคะ หน้าแล้ง โตได้เท่านี้ค่ะทุกคน ไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆนะคะ นี่ค่ะ อีกกระบะหนึ่ง จะเอาไว้ทำหมูกระทะนะคะ นี่ค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ก้านขาวนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยได้แค่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ วัชพืชก็คือหญ้าเนี่ยจะเยอะหน่อยนะคะทุกคน ไม่ค่อยมีเวลาได้มาถอนหญ้าให้เขาค่ะ กลางวันร้อนมาก นี้เป็นคะน้าเคลไดโนเสาร์นะคะ โตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็มีผักสลัด ไปดูฝั่งนี้กันค่ะทุกคน ที่น็อตปลูก บวบไว้นะคะ มันเป็นบวบบวบเหลี่ยมนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เขาก็ทยอยติดลูกให้แล้วค่ะทุกคน มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ลูกใหญ่ของเขานะคะ นี่ค่ะทุกคน เริ่มนี่ค่ะ บวบบวบเหลี่ยมนะคะทุกคน นี่ ล่างก็ใช่นะคะทุกคน นี้ฟักทอง ฟักทอง ถุงทอง รู้สึกว่าเขาจะติดผลดกมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ยอดเขาไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ทำไม้ไผ่นะคะทุกคน เพราะว่าไม้ไผ่ข้างๆนี้เยอะค่ะ ดูสิคะ ทีนี้ทุกคนถัดมานะคะ น็อตปลูกพริกกะเหรี่ยงนะคะ แซมไว้ก่อน ถ้าเรากินบวบเสร็จแล้วนะคะ บวบเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ถ้าเราเก็บผลผลิตแล้วบวบเหลี่ยมมันวายต้นมันตายแล้วเนี่ย ก็จะเอาเถามันออกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้พริกกะเหรี่ยงเนี่ยโตนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันจะร่มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถูกบังแสงแดดจากจากค้างของบวบนะคะ พามาอัปเดตดูนะคะทุกคนว่าในสวนเนี่ย มีอะไรเติบโตแล้วบ้าง นี่เป็นแตงโมในถุงนะคะทุกคน แตงโมที่น็อตเนี่ยทดลองปลูกนะคะ ปลูกในถุงแสนดีนะคะทุกคนดูค่ะ ตอนนี้น็อตก็ทำค้างนะคะ ด้วยการพันเชือกให้เขานะคะ ร้อยเชือกข้างบนนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างก็ทำเองนะคะทุกคน ขุดหลุมค่ะ แล้วก็เอาไม้ไผ่นะคะ ฝังลงไปก่อน แล้วก็เอาเชือกแบบนี้ค่ะ มัดแล้วก็โยงให้เขาลงมาแบบนี้ ตอนนี้เขาก็เลื้อยขึ้นมา น่าจะเท่าเอวแล้วนะคะทุกคนความสูงนี่ค่ะ เด็ดทำการเด็ดยอดเรียบร้อยนะคะ ทุกคน บางต้นเนี่ย มันมี มีลูกแตงโมออกมาแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้จะเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน แตงโมมันติดลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้างๆนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ แตงโมในถุงนะคะทุกคน ทุกเช้านะคะ น็อตจะต้องมาพัน ทำการ พัน ยอดแตงโมให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ เขาเขาจะเลื้อยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ พันให้เขาเนี่ยเลื้อยตาม ตามเชือกนะคะ ขึ้นไปนะคะ <coughs> ศัตรูเนี่ย ศัตรูพืชของแตงโมเนี่ย ก็คือเจ้าเต่าแตงนะคะทุกคน แล้วก็เป็นศัตรูพืชของแตงกวาด้วยนะคะ เพราะว่าปลูกมาเนี่ย จะมีเต่าแตงเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย นี่ค่ะ เขากำลังผสมพันธุ์กัน จะมีอยู่ทุก ทุกต้นเลยค่ะทุกคน เขาจะแอบ แอบมากินกัดกินใบเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ อุ้ย หล่นแล้ว นี่ค่ะ ปลูก ปลูกแตงโมในถุงแสนดีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะทุกคนเป็นฟักแม้วนะคะ หรือมะระหวานนั่นเองนะคะ หัวของเขาเนี่ยเราซื้อมากินนะคะ แล้วพอปล่อยให้เขาแก่นะคะ เขาก็จะออกรากนะคะ ออกรากแล้วก็เอามาลงในถุงนะคะ ลองชำๆดูเนาะ แล้วเขาจะโตไหมมาดูอีกทีนะคะ อันนี้เป็นฟักทองนะคะทุกคน ผสมเกสรให้เขานะคะ ผสมเกสรให้เขาไม่กี่วันนะคะทุกคน เขาก็เป็นลูก ฟักทองให้เราเห็นแล้วค่ะ ฟักทองถุงทองนะคะ ของ ของเมล็ดของสอนแดงนะคะ ลองทดลองซื้อมาปลูกดูนี่ค่ะทุกคน เป็นลูกฟักทองให้เห็นแล้วค่ะ ถ้าเราไม่ผสมเกสรให้เขานะคะทุกคน เขาจะไม่ติดลูกนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ดอก ดอกตัวผู้นะคะทุกคน อันนี้ดอกตัวผู้นะคะ เขาจะมีเกสรอยู่ข้างในนะคะ เกสรตัวผู้ อันนี้เป็น เรียก อันนี้ อันนี้ดอกตัวเมียนะคะทุกคน ดอกตัวเมียก็จะมีลูกของฟักทองเนี่ยติดมาแบบนี้ ถ้าเขาบานออกเป็นสีเหลืองนะคะ พอเขาบานออกแล้ว ให้เอาดอกตัวผู้นะคะ ที่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เอามา จ้ำๆให้เขานะคะ ให้เขาบานก่อน วันสองวันค่ะทุกคน ตรงนี้เขาก็จะเหี่ยวแล้วก็หลุดไป ก็จะกลายเป็นลูกฟักทองนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่หลุดไปแล้วนะคะ แล้วก็ เขาก็จะติดแบบนี้ค่ะ ก็ ก็จะรอด รอดแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เอา มุ้งมาคลุมคลุมไว้ก่อน กลัวแมลงมาเจาะนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะทุกคนเป็นน้ำเต้านะคะ จะให้เขาเลื้อยขึ้นไปตรงนู้นค่ะ น้ำเต้า อันนี้ก็น้ำเต้านะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำเต้า ให้เขาเลื้อยขึ้นไปตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ค้าง ค้างที่มัดไว้แบบนี้ เอาเชือกฟางมัดนะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาลวดมามัดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรับน้ำหนักไม่ไหว นี่นะคะทุกคน แตงโมนะคะ ใต้ต้นของฟักทองนะคะ กับเต้านะคะ น็อตจะลงพริกหยวกไว้นะคะทุกคน เป็นต้นกล้าพริกหยวกนะคะ ที่เราเพาะเมล็ดเองนะคะ ก็จะใส่จุกๆไปเลยค่ะ สี่ห้าต้นนะคะ มันไม่มีพื้นที่เนาะ เนี่ยค่ะ ลงเป็นพริกหยวกไว้หมดเลยนะคะ ต้นเขายังไม่โตค่ะ นี่ค่ะ พริกหยวก พอเก็บกินความคิดนะคะ ว่าถ้าเก็บกินแตงโม พวกเถาแตงโมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ปล่อยให้พริกเนี่ยมันโตนะคะ นี้ ปลูกถั่วฝักยาวค่ะทุกคน นี่นะคะ ทำถั่วฝักยาวนะคะ อีกแล้วนะคะ เพราะว่าคิดว่าช่วงเนี้ยปลูกถั่วฝักยาวแล้วมันให้ผลผลิตดีกว่าช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ กำลังลงปลูกไปประมาณได้สองวันค่ะ แมงลักก็มีนะคะ พยายามเด็ดเด็ดดอกเขาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแตกให้เราเก็บเด็ด เด็ดดอกเขาออกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว อันนี้ก็แตงโมค่ะ เยอะเลยค่ะ เด็ดดอกเขาออกนะคะ นี้นะคะ เด็ดแทบไม่ทันค่ะ ทุกคน เขาโตเร็ว แตกเยอะมาก นี่ค่ะ เด็ดออก ฟักทอง ถุงทอง อันนี้ผสมให้เมื่อเช้านี้นะคะ ทุกคน เมื่อวานผสมไปแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนมาดู เขาเริ่มเป็นลูกฟักทองแล้วค่ะ ผสมไปเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคน น่าจะรอดอยู่นะคะ นี่เขาเลื้อยมาทางนี้อีกแล้วค่ะ นี่ก็ติดลูกออกมาแบบนี้เลยนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นค้างบวบนะคะ มีบวบเหลี่ยมแล้วก็มีถั่วพลูนะคะกำลังขึ้นนี่ นี่อันนี้เป็นพริก พริกกะเหรี่ยง ดกมากค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ น็อตก็ขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชมที่ช่องของน็อตด้วยนะคะ
นี้
ฝากกดไลค์กดแชร์
นี่หอม
และเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ หอมบัวเลยหน้าแล้งหน้าแล้ง นี่หอมแบ่งนะคะทุกคน หอมแบ่ง